แล้วก็หางแดง
อะไรใส่หมักไปก่อนแล้วเดี๋ยว
ได้แล้วครับ ไม่ปิดกันเลยผิดถูกอย่าว่านะครับ
ทำดีๆเดี๋ยวก่อน
ไฟแรงมาแล้วบับเขาให้ สวัสดีครับพี่ๆนะทุกท่านวันนี้นะครับมิสเตอร์สันจะมาลงครัวทำ ปลาตะเพียนขาวตะเพียนหางแดงอบใบตองหมักซอสซีอิ๊วคล้ายๆปลาดุกเลยท่านผู้ชมนี่ วันนี้นะครับบรรยากาศดีๆนะครับขอพักผ่อนมาหนึ่งนะท่านผู้ชมมาดูกันนะครับวัตถุดิบจะมีอะไรบ้างวิธีการหมักเป็นยังไงใครเข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์และคอมเมนต์ให้หน่อยว่าน่ากินกันไหมครับท่านผู้ชมคอมเมนต์กันมานะมาดูกันตอนนี้นะครับบรรยากาศก็มืดครึ้มฝนกำลังมาอีกตามเคยนะท่านผู้ชมมาดูวัตถุดิบที่เราจะหมักวันนี้มั่งก็มีนี่เลยท่านผู้ชมนี่กระเทียม
อันนี้ถาดคุณนะเนี่ย
ขาดคุณจะขาดลูกแล้วก็รากพริกไทยเอ้ยรากผักชี อันนี้ก็พริกไทยแล้วก็มีพวกซีอิ๊วน้ำปลาน้ำตาลรสดีเกลืออะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมมาดูขั้นตอนการหมักมาต้องให้ภรรยาบอกด้วยนะครับเพราะว่าเป็นสูตรของภรรยามาครับ กระเทียม ปลาไม่เยอะนะครับใส่แค่นี้พอแล้วก็รากผักชีเพิ่มความหอม
นั่นแหละ
หอมไหม
ลูกผักชี
ลูกผักชีลูกผักชีแล้วนี่พริกไทยเม็ด
พริกไทยไม่พริกไทยขาว
ไทยขาว
นั่นแหละใส่ไปนั่นแหละนั่นแหละ
โอเค มา ขั้นตอนต่อไปซอสหอย ขนาดไหนดีนะ
ใส่ไปเลย
มาเป็นเลยหมักเพื่อความหอม
นั่นแหละ
ซีอิ๊วขาวหน่อยเดียวพอ
ใส่ไปเลยนะใส่ไปเลยนั่นแหละ
เริ่มหอมขึ้นมาแล้ว แล้วก็ผงนัวผงชูรสเพิ่มความนัวพอปะ
ใส่อีกก็ได้
หน่อยเดียวเอาใส่อีกก็ได้นะเพิ่มความนัวนะ
นิดๆนะนี่พอ
แล้วก็
น้ำตาลสักสอง
น้ำตาลทักสองเพิ่มความหวานให้มันหอมๆนะครับเวลาย่างมันจะได้นุ่มๆ
นั่นละ
อีกสักนิดหนึ่ง
สาม
แล้วก็นี่ เกลือ
นิดเดียวพอเกลือ
เพิ่มความแบบปลาแรมปลาแรม
เกลือนี่จะไม่ค่อยเค็มมาก
ใช่เกลือนี่จะไม่ค่อยแมว
ฮะ
ไม่ <laughs> ค่อยเค็มมาก เอาละแล้วก็คนก่อนนะครับ นี่
คนเลคนเล
คนเลคนเลท่านผู้ชมลองทำดูนะครับมันจะมีความหอมมาก
วะลืมอันเนี้ย
ลืมผมหอมเลย
ลืมรสดี
เรื่องรสดี
เพิ่มความอร่อยกลมกล่อม
พอ
แล้วก็น้ำมันพืชนิดนึงเพื่อไม่ให้มันติดกระทะเอ้ยติดแต่ว่า
น้ำมันหน่อย กันย่าง เพื่อไม่ให้
พอ
อ๋อพอ
ใส่แค่นิดเดียวใส่แค่แบบว่า
แค่นี้เดียว
ไม่ให้มันติดแบบใบตองติดอะไรมากไงอย่างปลาดุกใช่ไหมมันก็แบบควรใส่เพราะว่าหนังมันได้ไม่ติด
ใช่ใช่ ย่างกับใบตองนี่หอมมากเลยท่านผู้ชมนะ ผมบอกให้
ตอนนี้รู้ว่าขาดอะไรปะ
อะไร
น้ำมันงาแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้ำมัน น้ำมันงาอยู่บนบ้าน
มีเหรอ
ไม่มีเอ๊ะ
หมดแล้วไม่ได้ซื้อเลย
หมดแล้วยังไม่ซื้อถ้ามีน้ำมันงาจะหอมมากยิ่งขึ้นเลย
บอกเลยนะมีปลาดุกนะเด็ดเลยนะเนี่ยสูตรเนี้ย
สูตรนี้มันบอกให้เลยโคตรอร่อยนะครับ คู่หอม มาที่ขาดไม่ได้ของเราวันนี้นี่เลย ผมจะย่างด้วยตะเพียนหางแดงใส่สวยๆ แล้วก็หางแดง แล้วก็ตะเพียนขาว นะครับจะย่างอย่างนี้เลยท่านผู้ชม
อ๋อปลาหลายตัวเหรอเนี่ย
หลายตัวหลายตัวพอไหม
ถ้าอะไรใส่หมักไปก่อนแล้วเดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวค่อยว่ากัน
หมักไปก่อน ใช่ หมักไปก่อนนี่ครับเอามาทาให้ทั่วเลยนะท่านผู้ชม เราจะทาจากด้านในก่อน เพราะว่ามันจะได้หอม
แต่น้ำจะน้อยไปป่ะ
น่าจะน้อยไป
กบไม่รู้ว่ามันมีเยอะนึกว่ามีแค่ตะเพียนมันทับปลาเราอยู่ไงกบไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
ถ้าน้ำมันฉ่ำก็จะเข้าเนื้อจริงๆเราหมักไว้สักครึ่งชั่วโมงก็ยังดีนะแต่นี่คือไม่เป็นไรเราเดี๋ยวเราย่างเลยก็ได้
ใช่ ใช่ เดี๋ยวขอปรุงเพิ่มอีกหน่อยแล้วกันท่านผู้ชมแต่ก็โอเคแล้วเนี่ยโอเคแล้วท่านผู้ชม ได้แล้วครับแล้วเราปล่อยทิ้งไว้ประมาณสัก10 นาทีแล้วเรา
ทำไม ทุกคน เต็มหน้าเต็มตาเลยเนี่ย
ต้องบอกก่อนว่าผู้ชายจะมีความสภาพอย่างนี้ตลอดนะ เมื่อวานนะก็แมงสาบ
เมื่อวานก็แมงสาบตีเข้าลูกเข้าหน้าเข้าแก้มคันเลยอะ แล้วบอกกบว่าลากสวะหลอกกบ ทั้งที่มันหล่นอยู่ตรงหน้ากบว่ามันคือแมงสาบ โอ้ย
ไอ้กูตกใจไง
อาบน้ำเพิ่งสระผมด้วย
ไม่โดนไม่โดนผมโดน มาเมื่อก่อน พูดรัวแล้วครับการย่างใช้ใบตองเราต้องใช้แบบว่าถ่านแบบนี้ก็ได้แต่แนะนำถ้าไม่มีก็ถ่านแบบน้อยๆให้มันอบไปเรื่อยท่านผู้ชมเพราะว่าการที่เราแบบว่าใช้ไฟแรงมันไม่ดีใบตองมันจะไหม้หมดนี้พอ นะครับ
ไฟตัวนี้มันจะทำให้เราแบบว่าไปเรื่อยๆย่างกุ้งนี่คือแบบ
อุ่นไปเรื่อยๆใช่ หอมมากๆแล้วเป็นมะพร้าวเป็นกากมะพร้าว
ถ้าย่างกุ้งนะ อัดมะพร้าวอัดแท่งเหรอ
อัดแท่ง มาขออนุญาตจุดเตาท่าน ผมชอบมากเลยบรรยากาศแบบนี้ท่านผู้ชมใครที่ชอบบรรยากาศอย่างนี้คอมเมนต์มาให้น้องหน่อยนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศแบบชิลๆบ้านติดริมคลอง
ข้างหลังนี่ก็เป็นนานะทุกคนน่ะ
ข้างหลังเป็นนาครับ ท่านผู้ชมบรรยากาศแบบชิลมาก ถ่านตรงนี้จะจุดยากนะท่านผู้ชม ลมก็พัดโชยเย็นๆท่านผู้ชมถ่านมือจะจุดยากนะท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตจุดถ่านเสร็จนะครับแล้วก็มาดูขั้นตอนต่อไปก็คือตัดใบตองมาห่อปลาการตัดใบตองก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะผมจะตัดอย่างนี้ ผมจะเอาก้านไปด้วย ท่านผู้ชม นี่ ผมจะตัดเท่ากัน2 อัน
แต่เสร็จต้องไปล้างก่อนนะ
ใช่ตัดเสร็จต้องล้างก่อน อันนี้คือบ้านๆให้ท่านผู้ชมได้เห็น
ตัดตรงกลางแล้วก็ฉีกออกได้แล้วแล้วก็ฉีกออกดึงออกแล้ว
เอาละ ใน2 อันนี้แล้วขอไปล้างก่อนนะครับมาครับท่านผู้ชมผมจะย่างตัวใหญ่ก่อน
ที่จริงมันต้องเอาไปเผารอบนึงก่อนให้มันนิ่ม
นี่ หามันนิ่มก่อน
เห็นแล้วอยากทำห่อหมกปลาเลยอะ
นะ
เอาไหม
น่าทำนะว่าใครอยากดูคอมเมนต์มาแล้วกัน
ห่อหมกปลาดุกจะกินปลาดุก
คอมเมนต์ปลาดุกก็ได้
ห่อหมกปลาดุกนะ
หลายคนก็ได้งั้นยังไม่เคยทำแน่
อร่อย
มาครับท่านผู้ชมเสร็จแล้วนะครับไปตรงไฟเสร็จแล้วนะครับ ขอราดน้ำซอสให้ฉ่ำๆหน่อย นะครับ
ฝันนะ
น่ากินนะ ราดน้ำซอสฉ่ำๆแล้วก็ตามด้วยปิดกันเลย ผมก็ไม่ค่อยเก่งนะครับผิดถูกอย่าว่ากันนะท่านผู้ชม <laughs> เนี่ยแหละปลามันตัวเล็กเกินไป ฮะ <laughs> อุ้ย ปลามันตัวเล็กเกินไปวะกบ
ที่จริงมันต้องโยนไปในถ่านเลยค่ะไม่ต้องใส่กับไอ้ตะแกรงหรอก เหมือนที่เราเคยทำหมกปลาซิวกันอะ
ปลามันตัวเล็กเกินไปไง
จำได้ปะหมกปลาซิวอะ
ใช่ใช่จำได้จำได้ <laughs> ผิดถูกอย่าว่านะครับ
ทำดีๆเดี๋ยวก่อน
ท่านผู้ชม <laughs> มันเป็นอะไรที่ลำบากมากเลยนะผมบอกให้เลย
หัวโผล่แล้วน่ะ
โอ้โหแล้ว
ผมก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่เคยอบปกติก็ใส่ๆแล้วก็ไปนั่นอยากทำให้มันแบบกระชุ่มกระชวยแล้วงับอะไรนะทำให้มันแปลกตาแปลกใจหน่อย
ตอนนี้ไม่ได้แปลกนะ
เขาเรียกว่า
ยิ่งกว่าแปลกอีกตอนเนี้ย
อะไรวะเนี่ยนี่
<laughs>
เฮ้ยมันก็น่ากินอยู่
ไม่เป็นไรขอออกมาแล้วมาอร่อยน่ากินก็พอละ
เขาออกมาสีสันนะฮะ
ไม่ต้องไปมองตอนห่อ
มาเอาชมหาเลย ไฟแรงมาแล้วบับเขาให้ แล้วก็อีกใบนี้ไฟแรงจัดเลยกบ
ได้อยู่สัน
ได้อยู่นะ ปกติก็ จะได้กินดีแล้วเราท่านผู้ชมคอมเมนต์ไว้หน่อยว่ามิสเตอร์จะได้กินดีไหมเดี๋ยวมาลุ้นตอนเปิดกันว่าจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชม
วันนี้กบให้สันลงมือเองนะคะทุกคน
ลงมือเองเลย
กบจะไม่ยุ่งอะไรเลย
จะไม่ยุ่งอะไรเลยใช่ไหม
<laughs>
ไฟดูเลย มาลุ้นกัน
ฝน
ฝน
ระหว่างอ๋อที่มาลุ้นนี่คือมาลุ้นฝนด้วย
ลุ้นฝนด้วย
ไม่แล้ว
ไม่แล้วอะไฟปกติมันจะไม่ติดไฟวันนี้ทำไมถึงติดก็ไม่รู้อะไม่รู้
เราใส่ถ่านด้วยไงไอ้ถ่านนี้ไง
อ๋อถ่านเล็กไง
ถ่านเล็กด้วย
ลืมเพราะถ่านใหญ่หมด <laughs> มาลุ้นกันนะผู้ชม
เฮ้ยมีกลิ่นออกมาแล้วว่ะกลิ่นไหม้
ติดไหม
<laughs>
มาลุ้นกันนะครับเผลอต้องเอาเป็นตัวเดียวก่อนแล้วที่เหลือทอดกรอบ
เอ้ยถ้าจะให้กรอบ
ใช่ที่เหลือทอดกรอบเดี๋ยวเอาแค่ตัวนี้ให้ดูว่าจะน่ากินขนาดไหนท่านผู้ชม หอม
หอมปลาไม่
หอมใบตองไม่
มันไหม้
เดี๋ยวจะกลับปลานะครับท่านผู้ชม ใส่ใบตองเยอะหน่อยครับผมว่าเดี๋ยวไม่ได้กินดีแน่ให้มันอบนะครับผมอยากให้มันอบ มาลุ้นตอนกลับกันดีกว่า ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกลับใส่เขียงก่อนได้ไหม
<laughs> ได้
นะกลับใส่เขียงก่อนนะ
จะเป็นยังไงอะยังไม่เปิดใช่ไหม
ยัง เราจะใส่เพิ่มเข้าไป
สวยอยู่นะ
ไม่ได้อยู่ท่านผู้ชม ให้ไอร้อนมันแค่ขึ้นไปโดนพอครับ มาลุ้นกันว่าจะเป็นไง
เอาฝาหม้อก๋วยเตี๋ยวกบมาอบ
<laughs> หอมอยู่น่าจะปล่อยแบบยาวๆเลยนะนี่ควันคือเขาไหลออกมาเนี่ยคือความร้อนขึ้นถึง เป็นการย่างปลาที่ตัวเดียวแล้วใช้ เราจะ มาลุ้นกันว่าจะออกมาปี หรือไม่ปี
ไม่หรอก
มาครับท่านผู้ชมเราค่อยๆเติมไฟไปทีละหน่อย
คนหมดไฟนะต้องเติมไฟหน่อย
ต้องเติมไฟไปทีละหน่อย
โอ้โหทุกคนดูท่านั่งกลางถนน
เติมไฟ
นอนไปเลยสิคะ
นะบรรยากาศดีครับครึ้มฝน
อย่างนี้ต้องเฟียบหน่อยนะสัน
เฟียบมีนี่หว่า
ไม่มี ร้อนมาหน่อยแต่แกงอะ
ร้อนอยู่
ระวัง ใกล้แล้วมั้ง
ไก่แล้วไก่แล้ว โอ้โหเสียบไปอะเหมือนเซียนเลยอ่ะ หอมมาก หอมแบบ เห็นว่าออกมาสวยแน่เลย ทำอย่างนี้ต้องทำใจนะผมแนะนำเอาไปทอด <laughs> แต่นี่อยากได้ feel อยากได้บรรยากาศว่า ทำอย่างนี้แล้วมันจะออกมาดีไหมท่านผู้ชมมันเป็นอะไรที่ลุ้นมากแล้วก็ลุ้นกับผมด้วยนะว่าจะออกมายังไงท่านผู้ชม และแล้วก็ถึงเวลา การรอคอยที่หิวมากๆท่านผู้ชมมาดูกันนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับปลาตัวนี้ เราก็ยังไม่รู้ว่า confirm ว่าจะออกมาหน้าตายังไงนะท่านผู้ชมมาลุ้นด้วยกันนะมาพร้อมลุ้นไปด้วยกันเสียงตุ้มตกน้ำ มา ท่านผู้ชมขออนุญาตแบบบ้านๆแล้วกันนะ มาลุ้นด้วยกัน มาให้กำลังใจด้วยกัน มันจะเกิดอะไรขึ้นไหมเนี่ย ชั้นที่หนึ่ง
มันไม่ไหม้แน่นะ
ไม่รู้เลยอะท่านผู้ชม ว่านั่งย่างนานเกินไปหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า ร้อนมากเลย ขอออกไปวางไว้ก่อน จะเป็นยังไง กบ ช่วยลุ้นหน่อย
เราเอานี้ออกมาก่อนเดี๋ยว
อุ้ยแต่หอมมากเลย
เอาออกมาก่อน
เอาเลยนะ
เอาติ่นดำออกก่อน
เอาออกหมดเลยนะ
อ่ะขึ้นมาข้างบนนี่เลย
หุย หุยโอ้ย เฮ้ย ท่านผู้ชม
เกือบไหม้
เกือบไหมแต่ก็น่ากินอยู่ ขออนุญาตโชว์ อีกด้านหนึ่ง อุ้ย ขอจัดยังไงดีอะ
นั่นแหละขี้ไปแหละ
อีกด้านหนึ่งน่าจะไม่รอด เฮ้ย ไม่ได้ ได้อยู่นะ แต่ก็น่าจะนานเกินไปท่านผู้ชม แต่ไม่เป็นไร ได้อยู่ ดูด้านถัดไป ถามว่าก็ได้นะ
มันไม่ได้สัน
ฮะ
มันไม่ได้
มันไม่ได้เหรอ
เออ
เฮ้ยแต่สันว่ามันได้นะ
มากินอีกฝั่งหนึ่งก่อน
แล้วนั่งกินอีกฝั่งหนึ่งนะท่านผู้ชมมันนานเกินไปอ่ะภรรยาบอกแล้วว่านานเกินไปหรือเปล่าแต่ก็โอเคเอายอมคลิปนี้มาลองชิมแต่ด้านนี้ถือว่าโอเคเพราะว่าอันนี้มันติดหนังอยู่แล้วไงไปมาครับท่านผู้ชม ถือว่ายังโอเคยังพอได้นะครับ เสียดายนานหน่อยแต่ก็ โอ้ย แต่ก็หอมเครื่องเทศมากเลยนะ เนื้อนี่แบบ กำลังดีครับผู้ชม หอม อร่อยอยู่ น่าเสียดายอีกด้านหนึ่ง ดูเลย ท่านผู้ชม อร่อย เดี๋ยวครั้งหน้าต้องมาแก้ตัวหน่อยนะ มาครับท่านผู้ชม ก็ผลงานวันนี้ออกมาแบบว่า30 เอ้ย 50-50 แล้วกันที่กินได้ครับผู้ชมอีกฝั่งนึงกินไม่ได้เลยแต่อีกฝั่งหนึ่งเป็นหนังของมัน นะครับก็เลยทานในฝั่งนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวครั้งหน้าต้องมาแก้ตัวนะครับวันนี้ก็มีมากก็ได้กินแบบว่าอย่างนี้นะผมเห็นเลยคอมเมนต์ไว้หน่อยว่าน่ากินหรือไม่น่ากินนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม